แกะกล่อง Jib Jib สวัสดีค่ะแกะกล่อง
สวัสดีค่ะ
Jib Jib นะคะ วันนี้เราจะมาแกะ Bearbrick อะไรคะ
Evangelion ค่ะ ซึ่งเป็นอนิเมะโปรดของเนยมากนะคะ
นี่
เราเคยแกะไปแล้วนะคะ แต่ว่าอันนี้ข้างหลัง2ตัวนะคะ เป็นตัวใหม่ค่ะ ตื่นเต้นมากเลย ไม่รู้ว่ามันจะเป็นเวอร์ไหนนะคะ
เนยเขาชอบการ์ตูนเรื่อง Evangelion มาก
ชอบมาก เราดูไป4รอบนะ
ต้องใช้เวลาดูถึง4รอบ
ดูเพราะว่าดูรอบแรกเราแบบงงกูดูอะไรไป
อุ้ยสีก็เข้ากับชุดแกม นี่นะคะก็จะมีเขียนอีวาน
โอ้ยสีเข้าเลยดิเราใส่ชุดสีดำดำส้ม
ดำส้ม <laughs> ไม่รู้แล้วเนี่ย นี่ Evangelion 2.0 นะคะ อันนี้เขาเขียนว่า Evangelion Test Type 01 Awake World 1000% นะคะ นี่ด้านข้างนะคะ
อุ้ยหน้าตาแบ๊วเว้ย
ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ตัวสีม่วงตัว signature ที่แบบทุกคนจะรู้จักนะคะ กล่องสวย สีส้มสดใส อ่ะ เปิดออกไปเลย นี่ให้ดูตรงนี้ก่อนให้ลุ้นแค่นี้ก่อน นี่เห็นเท้าไหมคะ
สีส้มปี๊ดมาก
สีสันสดใสปรี๊ดปราดแกะเลยแกะเลยแกะเลย เห็นเห็นเห็นก็เป็นเหมือนในรูปเลยนะคะ ว่าแขนข้างซ้ายเนี่ยก็จะเป็นแบบใสๆอย่างนี้ นี่ก็นี่ข้างหลังนะคะ
ตรวจสอบความเรียบร้อยมีรอยตรงหัวไหล่
หัวไหล่มีรอยถลอกนะคะ
ฉีด
น้องฉีดวัคซีนมา
ปุกฝีปุกฝีอ๋อปุกฝี มันเป็นเหมือนรอยสีแบบ สีที่ไอ้นี่แล้วมันเลอะอะ
จะบอกว่าหน้าก็ถลอกแฮะ ไม่ค่อยเรียบร้อยนะคะ กล่องนี้ที่แกะมาได้
แต่ว่าหน้าตาน่ารัก
น่ารัก
สวยงามเพราะว่าฉันชอบอีวานเกเลียน
เขามีชื่อว่าตัวเนี้ย
ฮะ ไม่รู้จำไม่ได้เดี๋ยวต้องไปดู ดู4รอบแล้วยังจำไม่ได้อีกจำไม่ได้
อ่ะ เดี๋ยวเราแกะอีกตัวหนึ่ง
อีกกล่องหนึ่ง
อันนี้
อีกกล่องหนึ่ง
กล่องหน้าตาเหมือนกันเลย แต่ว่าตัว character ก็เป็นสีม่วงเหมือนกัน เป็นตัวอีวา แต่ว่าเหมือนมันจะแบบมี detail อัปเกรดชุดไม่เหมือนกัน นี่กล่องแรกนะคะ ที่เราแกะไปเมื่อกี้ แล้วก็อันนี้กล่องอีกอันหนึ่งที่เราจะแกะนะคะ อันนี้เขียนว่า Evangelion Test Type 01 ส่วนอันนี้มันเป็น Type 01 Awake World อันนี้เวอร์ชั่นตื่นแล้ว อันนี้ยังไม่ตื่น <laughs> นี่นอนหลับอยู่ นี่นะคะ นี่สีเขียวอยู่ที่ปลายเท้า ไปเลย เฮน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 เฮ น ตัวนี้จะมีความแบบมีสีเขียวเข้ามานะคะไอ้นี่ตรงแขนจะมีเขียนแบบ เขียนว่า Evangelion
01
01อะไรอย่างงี้ ข้างนี้ก็มีเขียนนะคะ นี่ที่ตัวก็จะแบบว่ามี detail ไม่เหมือนกันกับตัวเมื่อกี้ นี่จะออกสีเขียวๆ แล้วก็แบบมีตุ่มๆอะไรอย่างนี้นะ ข้างหลัง เหมือนว่าตัวนี้แกะออกมางานจะเรียบร้อยกว่าตัวเมื่อกี้นะคะ
ใช่ใช่
ดีงามให้เห็นความแตกต่าง เอาเป็นคนละม่วงด้วยม่วงคนละเฉด
ใช่ม่วง
อันนี้จะเป็นม่วงไปทางแบบ น้ำเงินน้ำเงิน อันนี้แบบม่วงแบบม่วงชมพู แล้วก็ที่แขนอันนี้นะคะ เขาก็จะเป็นเปล่าๆ ไม่ได้มีเขียนเหมือนตัวนี้ แต่ว่าตัวนี้ข้างหลังอะตรงก้นจะมีเขียนว่า Evangelion Store นะคะ ตัวนู้นไม่มี
อันนี้เป็นปกติ
นี่
โอเค และนี่ก็คือ Bearbrick Evangelion อีก 2 ตัวที่เราแกะนะคะ
เวอร์ชัน Awake 01 ตื่นแล้วกับเวอร์ชัน 01 เฉยๆ
01 Test Type
ยังไม่ตื่นนะคะ เพื่อนๆชอบตัวไหนก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ
ใช่ค่ะ หรือใครมีนะคะ ก็ถ่ายรูปเม้นต์มานะฮะ
ส่วนตัวนี้นะคะก็คืองานเรียบร้อยดีสีไม่มีถลอกปอกเปิกนะคะ ส่วนตัวนี้ก็คือ
นิดนึง
ไม่นิดนะมองไปมองมาเต็มไปหมดเลย <laughs> มีรอยขนแมวด้วย โอเค อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับพวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย